พอใส่ต้นไม้ลงไปแล้วน้องก็เริ่มว่ายสำรวจกันแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โห มันมายังไงมองหน้า นี่บ้านสวยไหม ป้าเอาต้นไม้มาใส่ให้ในบ้านแล้วนะ ดูสะก่อนเอ้ย เริ่มเข้าไปอยู่ตรงต้นไม้แล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับผมวันนี้เดี๋ยวต่อจากเมื่อวานเลยนะที่เรา ตัดในส่วนของสาหร่ายผักชีนะฮะเพื่อนๆอ่ะย้ายที่มานิดนึงนี่เราจะตัดจากกระถางนี้เนาะนี่เลยนะแต่ว่ามันสะท้อนนะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็ ผมก็ทำตามขั้นตอนนะครับที่แนะนำเพื่อนๆไปนะ อ่ะบางคนอาจจะรู้แล้วเนาะส่วนคนมือใหม่ถ้าใครเข้ามาดูก็ นะครับ ง่ายๆเลยนี่เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะแช่น้ำไว้สักคืนหนึ่งเพื่อ ดูว่ามีเขาเรียกว่าต้นไหนเนี่ยมันผิดปกติอะไรไหมถ้าไม่มีเราก็จะเอาไปใส่บ่อปลาเนาะนี่ อันนี้จะเป็นแบบกระถางนะ นี่ถ้าเราใส่ปุ๊บมันก็จะแบบฟูๆนะใส่เยอะมันก็จะเป็นพุ่มใหญ่หน่อยนะเพื่อนๆแล้วก็เป็นพวกไม้น้ำนี่เราก็จะใส่แบบนี้เลยเห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวจะพาไปใส่ในบ่อปลานะครับ เป็นบ่อน้องปลาโกดัก นี่ผมจะเอาแบบไหนใส่ดี นี่มันจะมีแบบกระถางใหญ่แบบนี้แล้วก็ อ่า เป็นอะไรอ่ะ เป็นเซรามิกลิงเออ นะเราแช่ไว้ ก็ดูว่ามันมีแบบหอยคันถ้ามันมีหอยคันอยู่นะเพื่อนๆมันก็จะมาเกาะตามขอบนะเราก็สกรีนได้ส่วนหนึ่งแต่ถามว่ามัน หมดไหมเท่าที่ทำมามันก็ไม่หมดแต่ว่าจำนวนมันก็จะมีน้อยลงนะเพื่อนๆแล้วเราก็ค่อยมากำจัดอีกทีนึง อ่ะอันนี้ก็จะเป็น บ่อนะครับของน้องปลาบอลลูน อ่า โกดัก หางบ่วงน้องเขา เห็นไหมน้องเขาแอบแอบอยู่นู่นน้องเขาแอบแอบอยู่ เออ การจัดอ่างของผมก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับแล้วก็ถามว่าความรู้มีไหมก็บอกต้องบอกว่าเป็นศูนย์เลยนะสำหรับแต่ว่าไปหาดูเทคนิคของท่านท่านอื่นมานะครับการจัดให้ดูสวยงามก็คือ ถ้าแบ่งเป็นเก้าช่องนะเราก็จะเว้นไว้ช่วงด้านหน้าที่เรายืนดูเนี่ยเพื่อให้เห็นตัวปลาได้แล้วก็ต้นไม้สูงอาจจะไว้ริมนะครับแล้วก็ไล่สเต็ปลงมาการวางหินก็แล้วแต่สะดวกส่วนผมก็ เนื่องจากไม่ได้มีความรู้อะไรเราก็จะวางไว้ในส่วนของที่อยากจะวาง <laughs> อึ๊บ อ่ะ อ่ะผมจะวาง สาหร่ายผักชีไว้ก่อนอันนี้คือสาหร่ายผักชีนะเพื่อนๆก็เนื่องจากว่าบ่อนี้เพิ่งทำน้ำนะสามวันเอง แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ดินไปด้วยกลัวว่าเขาจะมี เอ่ออะไรอ่ะ เพราะว่าเขาจะ มีก๊าซ อ่าหรือว่าความเข้มข้นของปุ๋ยเยอะเกินไปนะเพื่อนๆผมก็เลย ต้องเอาต้นไม้มาใส่ให้เร็วหน่อยเร็วกว่าปกติหน่อย ใส่แล้วผมก็จะกดกดลงไปเลย ก็ เอาตามนี้ก็แล้วกัน ปั๊บ ปั๊บ นะมันก็จะมีแบบเป็นช่อยอดแล้วก็ อ่าเป็นแบบเขาเรียกว่าผมตัดนะเดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งอะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาเป็นพุ่มยอดๆอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะสวยขึ้นนะคิดว่า คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น <laughs> อ่ะก็จะประมาณนี้นะเรารู้สึกว่าในส่วนของเจ้าปลาบอลลูนเนี่ยเขาก็จะชอบพืชน้ำด้วยนะเพื่อนๆเหมือนเป็นที่หลบซ่อนเขาอะ สาหร่ายมีประโยชน์นะคือเวลาเขาหิวหรือว่า เวลาเขาไม่มีอะไรกินถ้าเรายังไม่ได้ให้อาหารเขาอะเขาก็จะมาเล็มสาหร่าย เป็นอาหารปลาได้ด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้ผมก็จะเอาใบนี้ผมจะวางตรงไหนอะให้มันดูสวยอะ มันจะดูสวยไหมตรงนี้ไหมอะ ใกล้ๆกันหรือว่าตรงนี้สักต้นหนึ่งเพราะว่ามันมีน้อย นะผมขอไว้ตรงนี้แล้วกันเนี่ยมันเป็นร่องพอดีเลย เออมันวางพอดีเลย มันเป็นร่องอยู่อะ อ่ะ นิดนึงนิดนึง กล้องมันสูงไปไหมหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว วางแบบนี้แล้วกัน อึ๊บ ใช้มือถือถ่ายนะรอบนี้ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เอาแบบนี้ไวดี นะ อีกสักต้นหนึ่งดีไหมเอ่ย ต้นรวมแล้วกัน อันนี้กันนะ อันนี้ผมจะใส่ในส่วนของ อ่าเซรามิกบอลนะเพื่อนๆแต่วันนี้จะเป็นตัวใหญ่อยู่ ก็ ยังไงดีอะ ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เอานิ้วเขี่ยๆนิดนึงครับให้โคนเขา ลงไปในทรายได้มันก็จะช่วยได้ ในการวางของเรานะเพราะว่าผมใส่ดินลงไปข้างล่างด้วยครับ เอาละ ไม่ใส่เยอะมาก พอลุ้นๆตามนี้ ผมว่าน้องเขาก็กัดสาหร่ายด้วยนะ แล้วก็เศษอันไหนที่ มันเป็นเศษเราก็ตักออกเลย น้องๆหนูๆใครอยากเลี้ยงปลาก็ลองทำตามได้นะครับ ถ้ามีน้องๆหนูๆมาดูคลิปผม ส่วนเพื่อนๆ ที่ติดตามกันนะ วิน้องเขากลัว ก็สามารถ นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ ให้น้ำเขาใสๆ พื้นสีฟ้าเวลาดูมันก็จะสดใสนิดนึงนะเพื่อนๆนะ อ่ะ เอาแค่นี้ไหม นี่จะยังไงดีอะปั๊บ อุ้ยโดดกลัวใหญ่เลยอะ เอานะพ่อมาแต่งบ่อให้มาแต่งบ้านให้ลูก เดี๋ยวผมมีอันนี้นะเพื่อนๆผมจะมีดอกจอกญี่ปุ่น ใส่ไว้ตรงนี้ ปั๊บ เฮ้ย อันนี้มีติดมาด้วย ไปปั๊บไป สองดอก สามดอกก็แล้วกัน เล็กๆอ่ะมาอยู่มุมนี้เพื่อความสวยงาม มาทีนี้เราก็จะตักเศษอันนี้เป็นแหนนะ ผมจะปล่อยไว้นิดนึงอาจจะแบบยังดูไม่ ค่อยสวยหรืออะไรเท่าไหร่ก็ เผื่อให้เขาดูดน้ำความเข้มข้นของปุ๋ยที่ผมใส่ไว้ในดินรอง พื้นนะก้นกระถางนะเพื่อนๆก็ จะได้ช่วยได้ นะเพราะว่าผมมีเครื่องวัด เอช พี อึ๊บ เดี๋ยวขอดูนี่กัน ผมมีเครื่องวัด เอช พี แต่ว่าผมวัดละค่าน้ำผมอยู่ประมาณ แปดจุดหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคผ่าน นะแล้วก็คิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ก็ป้องกันไว้ก่อนครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราเตรียมน้ำไว้สักอย่างน้อยเจ็ดวันนะผมว่าโอเคอ่ะเพื่อนๆ ดูน้องดูน้อง เจ้าน้องโกดัก นี่น้องโกดัก อันนี้เป็นดอกญี่ปุ่น อาจจะดูเล็กๆนิดนึงอาจจะไม่ได้สวยหรือว่า สวยงามเหมือน ช่องใหญ่ๆหรือว่าผู้มีประสบการณ์ การเลี้ยงปลาการแต่งตู้ปลานะจะบอกว่าผมเริ่มต้น ด้วยคำว่าศูนย์หรือแทบจะติดลบเลยก็ว่าได้ พวกเทคนิคหรือทฤษฎีก็โอเค อพอรู้แต่ไม่เคยปฏิบัติก็ลองหาข้อมูลแล้วก็ลองทำมาประมาณนี้ กระบะน้ำสีฟ้ามันก็จะดูใสๆหน่อยแต่ถ้าเป็นกระบะน้ำสีดำ <laughs> ดู อันนี้เป็นน้องปลา อ่าบอลลูนหางบ่วงนะครับ เป็นแพลตินัมนะเพื่อนๆผมมีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่เนาะจะบอกว่าน้ำอันนี้คือเตรียมน้ำไว้ประมาณครึ่งเดือนนะเพื่อนๆสำหรับบ่อนี้มันจะแบบ เป็นขุ่นๆนัวๆนิดนึงคือจริงๆสีแบบนี้มันเป็นสีที่ เหมาะแก่การเลี้ยงปลานะคือมันจะไม่ใสปิ้งเลยอ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราไม่ได้ใช้ไฟส่องลงไปนะครับสองก็คือ เอ่อ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีจุลินทรีย์อยู่ในน้ำอยู่แล้วนะเพื่อนๆใครเลี้ยงก็แนะนำนะครับก็คือใส่จุลินทรีย์ลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะป้องกันนะครับในเรื่องของพวกแบคทีเรียต่างๆได้นะแล้วก็กำจัดพวกของเสียของปลาได้ต้นไม้เนี่ยมันก็จะดูดซับ นะคือต้นสาหร่ายหรือว่าต้นไม้ที่เราใส่ลงไปอ่ะจะบอกว่าเขาจะดูดซับขี้ปลาซึ่งขี้ปลาเนี่ยมันจะมีไนเตรตไนไตรแอมโมเนียพวกต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมีรากเห็นไหมรากเขาเนี่ยก็จะดูดพวกสารพวกเนี้ย ก็คือมาใช้จากในการเจริญเติบโตของต้นไม้ต้นไม้ก็จะโตดีสวยนะครับแล้วก็ปล่อยออกซิเจนนะครับ มาให้ปลาในกรณีที่ไม่มีออกก็สามารถเลี้ยงได้นะครับพวกปลาบอลลูนปลาหางนกยูงนะจริงๆอ่ะผมใส่น้ำเยอะไปนะเนี่ย คือผมมองว่าผมใส่น้ำอย่างเงี้ยมันสวยไงถ้าเยอะเราดูเพลินๆ ปกติเขาจะใส่น้ำกันให้มันเหลือสักฝ่ามือหนึ่งนะครับของกระถางอ่ะเพื่อการปลาโดดเขาชอบโดดนะเมื่อคืนนี้เจ้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอปลาสีทองผมเนี่ยมันโดดมามันโดดมาตัวหนึ่งเพราะว่าปกติอ่างเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่ออกแต่เนื่องด้วยผมอ่ะไปซื้อออกมาตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วช่องอ่ะมันเหลือเพื่อนๆแล้วมันแรงเกินไปซึ่งตัวนี้ผมจะไปใช้อีกที่หนึ่งแต่ผมเอามาใส่ในส่วนของบ่อนี้ก่อน พอเอามาใส่ปุ๊บเหมือนเขาตื่นน้ำแล้วเขาก็โดดออกจากบ่อ ก็สรุปเจ้าทองผมนะครับ เป็นริบบอนฟินสีตัวผู้อ่ะเขาเดี้ยงไปเลย ก็คือตายครับ พลาดไปหนึ่งตัว นะอีกบ่อหนึ่งเมื่อคืน เมื่อคืนก็รื้อนะครับเราก็เปลี่ยนน้ำไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่างนี้นะแล้วผมก็เอา สลายเขาออกไป ผมก็เลยจะต้องเอา สาหร่ายเขามาคืนสำหรับบ่อนี้ นะครับ ใส่จุดเดิมเขานะครับสาหร่ายเขาอยู่ตรงนี้ตอนแรก กลับมาแล้ว ตัดให้เขาสั้นลงด้วยตอนแรกเขาจะยาวนะครับตัดให้เขาสั้นลงแล้วก็เดี๋ยวเขาจะฟูพอเขาฟื้นตัวได้แล้วแตกยอดออกมามันก็จะสวยเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ตรงนี้หรือเปล่า อืม ตรงนี้ ตรงนี้ อึ๊บ อ่า อันนี้เป็นบ่อหิน อันนี้เป็นบ่อนีออน อ่ะให้เขาฟูๆนิดนึง จะบอกว่าตอนกลางคืนน่ะ ปลาเขาจะชอบมานอนบนใบไม้ คือเอาตัวเขามาแปะบนใบไม้นะครับ สังเกตก็คือถ้าใครมีแหมมีผักอะไรเยอะเนี่ย พวกปลาเล็กอ่ะเขาจะชอบมานอนบน บนใบไม้หรือว่าต้นไม้นะเพื่อนๆลองสังเกตดูได้นะครับ แล้วก็ ต้นนี้ ต้นนี้ตอนแรกมันจะเป็น ต้นอะไรสักต้นหนึ่งอย่างเดียวนี่แหละผมจำไม่ได้ละ อ่ะ แต่ว่ามันเป็นต้นเล็กไง ผมก็เลยเดี๋ยวเอา กระถางนี้มาไว้ตรงกลางก็แล้วกัน อ่ะ อ๋อ ใส่ไปอีกหนึ่งต้น ปึ๊บ เห็นไหม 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 ไม่ ส่วนต้นนี้ นี้ ไว้ริมนี้ก็แล้วกัน ต้นนี้น้องปลาเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องหมุนทางสูง ส่วนสูงให้มันอยู่ด้านริม ฝั่งไหนที่มันสูงก็ถ้าเขาสูงเขาก็จะแปะริมมันก็จะดูสวยนะเพื่อนๆ ผมคิดไปเอง <laughs> ผมคิดไปเอง อ่ะ อันนี้ก็ ไว้สองอันก็แล้วกัน เฮ้ย อันนี้หลุด เอ๊ะ อันนี้ว่ายังไงดีอ่ะ งั้นแค่นี้พอ นึกไม่ออกอ่ะเพื่อนๆ ผมว่ายังไงดี เอา อันนี้เอาแค่นี้ก็แล้วกัน หรือว่ามันควรจะไว้ตรงไหนดี มันควรจะไว้ตรงไหนดีอ่ะ ผมจะหมุนฝั่งนี้ไป ฝั่งนี้เดี๋ยวบางต้นเล็กอ่ะ นะ สรุปเดี๋ยวเอาไว้งี้ก็แล้วกัน ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นแนวป่าสเปซสปะก็แล้วกันนะ <laughs> นี่เนี่ยดูฝั่งนี้สินี่ น้ำมันขุ่น น้ำมันดีนะ แต่ผมว่าสีมันไม่ค่อย work เนาะต้องเปลี่ยนถ่ายอีกรอบหนึ่งให้มันดูใสๆนิดนึงนะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆใครมาก็สำหรับการขยายพันธุ์นะพวกต้นไม้ก็ง่ายๆนะที่ทำคลิปไปให้ดูแล้วเมื่อคลิปก่อน ถ้าใครหลงแวะเข้ามาในคลิปนี้ก็จะบอกว่าคลิปผมมันเป็นแนว story นะเพื่อนๆก็คืออัปเดตไปเรื่อยๆเนาะก็คือจะผิดจะถูกก็ค่อยว่ากันแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือผมจะ ศึกษาดูทฤษฎีต่างๆ แล้วก็ลงมือปฏิบัติมาแล้วส่วนหนึ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางอันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบนะก็ประมาณนี้ครับการเลี้ยงปลาแบบบ้านๆนะเพื่อนๆ ก็โอเคคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆ